สวัสดีครับ ตัวจริงน่ารักกว่าในรูปเยอะเลยอะ
บ้า เลิกชมได้แล้วเขินนะเนี่ย
มามาเดี๋ยวเอากระเป๋าไปเก็บในหลังรถให้
ขอบคุณค่ะ
ทะลึ่งนะเราเนี่ย
บ้าเล่นอะไรเนี่ยไม่มีอะไรซะหน่อย
มามาเดี๋ยวเราเก็บให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บเองโอ๊ยไม่เป็นไรโอ๊ย
เอาหน้าเดี๋ยวเก็บให้
เจ็บหรือเปล่านี่
เจ็บ เจ็บปะเนี่ย
ไม่ตัวเองอ่ะ
ไม่เจ็บ
ไป ไปกันเถอะเราบอกพ่อไว้แล้วว่าเราไปเที่ยวกับเพื่อน
แล้วพ่อนกยูงว่าไงอ่ะ
ไม่ว่าไงพ่อก็ให้ไปเดี๋ยวเรารีบไปกันเถอะเดี๋ยวมันไปถึงช้า ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลค่ะ อ๋ออีกชั่วโมงนึงถึงแล้วค่ะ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 
พ่อโทรตามแล้วเหรอ
อ๋อ เปล่าเปล่า คือเขาแค่โทรเช็คอะว่าถึงไหนแล้วไม่มีอะไรหรอก
จริงๆเรากลับกันก่อนได้นะ ถ้าพ่อจะรีบอะ ไปวันหลังก็ได้
ไม่ได้ อ๋อ คือเราแค่อยากพาก้าวไปร้านที่เรา เล็งไว้อะ ไปต่อเถอะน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 ะ
โอเค โอเค ตามใจนกยูงผู้น่ารักหนึ่งวันก็ได้นะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวเองเป็นไรเปล่าอ่ะ ทำไมหน้าซีดๆอ่ะ
อ๋อ อืม เหมือนจะเป็นลมเลยอ่ะวันนี้แดดแรงมากเลย
ไปปั๊มก่อนไหม ล้างหน้าก่อนเผื่อดีขึ้นอ่ะ
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวก้าวจอดข้างหน้านี่ก็ได้ เดี๋ยวเขาขอสูดอากาศแป๊บนึงนะ
งั้นเดี๋ยวจอดข้างหน้านี้เนาะ
เออรู้แล้วแน่อีกสามสิบนาทีออกมาเลย
เร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ คนยิ่งรีบๆอยู่
ก็รีบอยู่นี่ไง แค่นี้นะ
ลงมาครับ เชิญลงมาก่อนครับ
อะไรครับ ลงมาครับ มีอะไรกัน
เดี๋ยวขอตรวจค้นรถหน่อยนะครับ นี่กระเป๋าของใครครับ
ของเขาค่ะไม่ใช่ของหนู
ของผู้หญิงครับไม่ใช่ของผม
ไม่ใช่ค่ะพี่ รถก็รถเขาหนูไม่รู้เรื่องจริงๆค่ะ
รถผมครับแต่แต่ไม่ใช่กระเป๋าผมครับของผู้หญิงครับ
หนูถูกหลอกมาค่ะพี่หนูไม่รู้เรื่องจริงๆค่ะ
เฮ้ยทำไมเธอพูดแบบนี้อ่ะมันไม่ใช่ของผม
ของเธอแหละ
ของเธอแหละ
เราไม่รู้เรื่องพี่คะหนูโดนหลอกมาค่ะหนูไม่รู้จริงๆค่ะ
ผมผมผมไม่รู้เรื่องจริงๆครับ
เถียงกันครับ คือในนี้มียาเสพติดนะครับ ประเภทที่หนึ่ง ซึ่งแรงมากนะครับ อยู่ในกล่องถุงยางนะครับ โทษหนักมากนะครับ
นายพัฒนากิจอรุณรุ่งคือใครครับ ผมครับแต่แต่กระเป๋าไม่ใช่ของผมครับของผู้หญิงคนนี้ครับ
ของเขานั่นแหละค่ะพี่หนูไม่รู้เรื่องจริงๆค่ะหนูถูกหลอกมา หนูไม่รู้เรื่องจริงๆ
ไปโรงพักครับทั้งคู่เลย หันหลัง มันไม่ใช่ของผมอะหันหลังครับ
หนูไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะพี่
รบกวนหันหลังด้วยครับ
พี่ทำไมไม่จับแค่เขาคนเดียววะ พี่ฟังหนูก่อนส
ไม่คิรับรบกวนให้ปากคำที่โรงพักนะครับ
พี่
มันไม่ใช่ของกู ของอีนี่
พี่ปล่อยหนูเถอะ
รบกวนเงียบไปครับ มันไม่ใช่ของกู ของมึงอีเลว
กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าให้รีบมา พวกตำรวจมันรู้เรื่องกันหมดแล้ว มึงอย่าเกมแล้วกันซวยขึ้นมากูช่วยไม่ได้นะ
เออรู้แล้วนะอีกสามสิบนาทีออกมาเลย หนูไม่รู้เรื่อง
อยู่เฉยๆ
ของมึงนั่นแหละ